หลวงพ่อคะแล้วถ้าเกิดสมมุติเวลาที่ <clears throat> สมมุติเราคิดเรื่องอื่นแล้วจิตเราฟุ้งอย่างเงี้ยค่ะ เราจะดึงจิตกลับมายังไงคะที่แบบจะตั้งสมาธิใหม่
คือเราเนี่ยคิดเรื่องคนอื่นเนี่ยฟุ้งทุกคนอยู่แล้ว เพราะเราฟุ้งเพราะเรื่องคนอื่นทั้งนั้น แรกๆเนี่ยเราดึงมาเนี่ยตอนนั้นน่ะดึงยากอยู่ เราต้องเพียรต่อไปว่า คือตอนเนี้ย เราคิดถึงคนอื่นเนี่ยตอนที่เราคิดครั้งแรกเนี่ยมันยังไม่ฟุ้งเท่าไหร่หรอก ก็เปรียบเหมือนว่า ไฟยังลุกไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าเราคิดมากๆขึ้นแล้วมันฟุ้งแล้วเหมือนไฟกองใหญ่ <coughs> ฉะนั้นเราเนี่ย เราปล่อยให้มันกองใหญ่แล้วเรามาคิดดับเนี่ย มันดับยาก เราปล่อยให้ฟุ้งก่อนเรามาคิดดับเนี่ย เอาเรื่อง ทีแรกนะเราคิดทีแรกปุ๊บเนี่ยตัดปุ๊บเลย ไฟดวงน้อยน้ำขันเดียวเท่านั้นดับแล้ว นะแต่ต่อยปล่อยให้มันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยดับมันปล่อยมันกองใหญ่แล้วน้ำขันเดียวเนี่ยไม่รอดหรอก มันต้องละเยอะเลยกว่าจะเยอะนะฉะนั้นโยมต้องทนต่อการที่ว่าเราจะต้องหาอุบายคัดง้างมันว่า มันคิดเรื่องนี้เราแต่ไม่ให้เรามันไม่ให้มันคิดแต่คิดเรื่องอสุภะเราอสุภะของเราต้องสู้ไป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 เนี่ยกว่าจะลงได้นี่นาน ทันทีทันใดไม่ได้ ฉะนั้นนักปฏิบัติเนี่ยเราเห็นตรงนี้ว่าเป็นความบกพร่องของเราว่า วันหลังนะเวลาคิดอะไรเนี่ยอย่าปล่อยมันคิดนานคิดนานแล้วมันดับยาก แล้วเราก็อย่าปล่อยว่า มันคิดก่อนค่อยไม่ทำ เราจะทำไปโดยที่ยังไม่ต้องมีคิดเรื่องยังไม่หนักอะไรเนี่ยเราต้องทำไว้ก่อนละ เหมือนไฟยังไม่ลุกแต่เราเตรียมน้ำไว้ก่อนละ หมายความความพร้อมเรามีอยู่ ฉะนั้นนักปฏิบัติเขาจะเตรียมความพร้อมอยู่ว่าวันๆหนึ่งเราต้องทำไปมันความคิดยังไม่แรงเนี่ยเราทำได้ แต่ถ้าเรา เมื่อใดความคิดแรงก่อนมาคิดทำความคิดอ่อนๆยังไม่ทำ เราจะไม่รอดเลย จะไม่รอด เมื่อไหร่ไฟลุกก่อนค่อยหาน้ำถ้าไม่ลุกก็อย่าเพิ่งหาไม่ได้ มาแล้วไม่ทัน มันจะเอาไม่อยู่ ฉะนั้นถามว่าดับได้ไหมได้แต่ต้องดับยากหน่อย ต้องใช้ สู้กันหน้าดูดีไม่ดีจะสู้ไม่ไหวเอา เพราะว่ามันไฟกองใหญ่แล้วอ่ะมันฟุ้งแล้ว ฉะนั้นวันหลังเนี่ยเราก็พยายามว่า <coughs> ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย เราอย่าให้จิตคิดมาก คิดไปตัด คิดไปตัดเลย
สติ
ไม่ให้มัน เหมือนว่าไฟจะลุกดับลุกดับซะ แล้วมันจะไม่แรง แล้วก็พาพิจารณาร่างกายเราเรื่อยๆๆมันไปปุ๊บดับปุ๊บเลยไม่ให้มันได้นานเกินนานแล้วเราเอาไม่อยู่ แล้วมันก็จะรู้วิธีว่าวันหลังเนี่ย ทำอยู่เงี้ยทั้งวันทั้งคืนเราก็จะ ชนะเขาได้ นะแล้วก็ทำไปเนี่ย เราประมวลว่า <coughs> ระยะที่เวลาเราทำไปเนี่ย เราเป็นต่อหรือเขาเป็นต่อเราเป็นรองไหม ถ้าเราเป็นรองเนี่ยเราก็คิดแผนการใหม่ว่าเราจะเป็นรองไม่ได้เราต้องเป็นต่อเขานะ นั้นการเจริญมันจะเจริญยาก เราบกพร่องตรงไหนต้องแก้ไขซะ เราต้อง กะว่าเราจะต้องเป็นต่ออยู่เรื่อยอ่ะมันถึงจะเจริญ หมายถึงวันวันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกเราจะเหนือเขาแต้ม เหนือเขาแต้มเราจะเหนือกว่าใช้ได้ วันวันหนึ่งเนี่ยเราจะเป็นรองอยู่เรื่อยเรื่อยเนี่ยรองนานๆไม่ดีเลยเราจะแย่ เพราะเราประมวลออกเนี่ยวันหนึ่งแล้วก็เราหาความบกพร่องว่าอะไรหนอทำให้เราเป็นรอง และอะไรหนอทำให้เราเป็นต่อ เราจะต้องรักษาความต่อนั้นอยู่เสมอ ให้มันต่อไว้เราจะเหนือกว่าเขาได้ แล้วจะความเจริญจะเกิดขึ้นจากการต่อนั่นแหละเราเป็นต่อนั่นแหละ ทำทั้งวันทำทุกวันไม่มีวันพระไม่มีวันโกนไม่มีวันเข้าพรรษา ไม่มีวันออกพรรษา วันทั้งวันทั้งคืนมีแต่เรื่องทำเรื่องนี้ ฉะนั้นเพศฆราวาสก็เห็นใจว่ามันทำเรื่องนี้ยาก นอกจากปิดบ้านทำเท่านั้นแหละ คนไหนที่จะปิดบ้านทำได้เนี่ย ก็น้อยคน นะ ถามว่าฆราวาสเนี่ย เขาไม่ให้ไปเหรอประตูมันปิดเหรอประตูก็ไม่ได้ปิดแต่เครื่องพันธนาการของฆราวาสมันเยอะ นะ เหมือนกับว่าถนนเนี่ยโล่งอยู่ประตูก็เปิดอยู่แต่ ข้างนี้ก็มาล่ามด้วยโซ่มัดก้อนหินไว้ข้างนี้ก็ล่ามด้วยโซ่มัดอะไรไว้อีก มันลากไปเงี้ยมันเป็นเครื่องพันธนาการที่มีมาก ทางฆราวาสไหนจะต้องคิดเรื่องการเรื่องงานไหนจะคิดเรื่องครอบครัวไหนจะต้องคิดเรื่องอะไรความคิดเหล่านี้ก็จะทำให้เราเนี่ย ทิ้งตรงนี้ ถึงว่าเพศฆราวาสไม่ปลอดโปร่ง เพศสมณะที่ปลอดโปร่งนะถ้าพระพุทธเจ้าถึงได้ อุบัติเพศนี้ขึ้นมา แต่ก็นั่นแหละว่าเพศฆราวาสเพศบรรพชิตก็ว่าคิดว่าปลอดโปร่งแล้วเนี่ยก็ยังมีประเภท บรรพชิตอยู่3ประเภทอีก ประเภทแรกเนี่ยก็คือว่า <coughs> ตัวออกมาแล้ว แต่ตัวเองก็ยังบริโภคกามอยู่นะเพราะว่าในศาสนา ในอินเดียเนี่ยบางลัทธิเนี่ยยังเขาเรียกว่าฤาษีเนี่ย ยังมีการบริโภคกามอยู่ นะตัวออกบวชแต่กามก็ยังมีอยู่เนี่ย ประเภทนี้เขาเรียกว่าไม้สดชุ่มด้วยยาง บุคคลนำมาแช่น้ำไว้ไม่มีทางบรรลุหรอก นะนักบวชประเภทนี้ ประเภทที่สองดีมาหน่อยหนึ่งตัวออกแล้วไม่บริโภคกามแล้วแต่ใจน่ะยังเดินเส้นเดียวเส้นเดิมอยู่ ใจน่ะไม่เดินเส้นทางเส้นใหม่ ชาวบ้านคิดอย่างไรตัวเองก็คิดอย่างนั้นนะตัวออกแต่ใจไม่ออกนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าไม้สดชุ่มด้วยยางแม้จะวางบนบก ดีกว่าประเภทแรกหน่อยหนึ่ง วางบนบกก็ไม่สมควรที่จะทำฟืนทำไฟอะไร นะประเภทที่สามเนี่ย ตัวออกมาแล้วใจ คิดไปตัดคิดไปตัดไม่ให้ไป เดินทางเส้นใหม่ไปเลยอย่างที่อาตมาว่าเนี่ยประเภทนี้เนี่ยนักบวชข้อประเภทที่3ซึ่งตัวออกแล้วก็พยายามดึงใจออกด้วย ไม่ให้คิดชาวบ้านคิดยังไงไม่ให้คิดอย่างนั้น พระคิดยังไงให้คิดอย่างนั้น พวกพระให้คิดอยู่หัวเท้าเนี่ยให้คิดอย่างนั้นชาวบ้านคิดถึงคนอื่นเราคิดถึงตัวเองเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ประเภทนี้แหละที่จะบรรลุธรรมได้ <laughs> ประเภทเดียวก็เปรียบเหมือนไม้แห้งวางบนบกนั่นเอง บุคคลที่จะดำปืนดำไฟมันก็ได้ นะครับนักบวชเนี่ยก็มี3ประเภทนี้อีก ผู้เจ้าก็ตรัสไว้อีกไม่ใช่ว่าบวชแล้วก็จะได้ทุกองค์พระเยอะแยะไปบวชได้ที่ไหนกันล่ะ มันก็เยอะแยะ มันก็ทั่วว่าอยู่ไหนว่าอยู่ประเภทไหนล่ะ มันอยู่ที่เราเดินทางนี่เนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องของเราทุกคนจะต้อง รู้
เขาไม่มี